ป้อ
ฮะ
รถจะออกกี่โมง
ก็เดี๋ยวก็จะไปแล้วเนี่ย
เนี่ย ได้ลูกค้าฝรั่งมาโต๊ะสแตงเต็มที่
อยู่ไปเมื่อคุณเคยไปที่ไหนที่ไหนไปชื่อไปไหน
ฮะ
ไปที่ไหน
อันนี้เหรอ
ไปที่ไหนถามมันว่าไปที่ไหน
อ๋อไปที่ไหนอ๋อภาษาอังกฤษแล้วหมู
ไปอยู่ไปที่ประกันเรื่องกันใหญ่เลยมี
แปลกำ
ยศเจ็บมันไปรถไป
อันนี้เหรอ
ไปสายไป800ไปสามปีนี่800ไป
อ๋อไปสามที่808มันอย่าหูเรื่องว่ะ
โอ้โหแก
อันนี้ภาษาอังกฤษกัน
อันนี้ภาษาอังกฤษนะ
เออแต่กี้หันมันแปลงมืออย่างหูมันจะไปแอวอันอย่างก็เป็นห้องไม่อย่างก็
ที่ไหน
กัดหลวงอ่ะ
เฮ้ยกันลวงชั่วโมงกันลวงอยู่กันลวงนี่1,200
ฮะ
1,200
อันอย่างก็
กลายไปการหลวง1,200บอกมัน
อ๋อไปกระหลวง1,200
เออ
เออเนี่ยพ่อโตเอาสตางค์มานะ
ฮะ
พ่อบอกมันเลยไส้อั่วอัน800บอกไปแปลงๆเลย
ขโมยใช่ว่ารวมแล้วขโมยชั่วโมง พังแปะ
ไอ้อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาจีนพอดีพ่อ
คำแปลใช้กันไปเยอะทีเดียวเยอะโกที่พิมพ์ใช่ไหมแค่โมใช่ว่าเรื่องจะ1,800
แค่หมูไส้อั่ว1,800
เขารวมเข้มกับหมูรวมกันแล้วเป็น1,800บอกมากัน
ก็เนี่ยภาษาอังกฤษมันยังไม่เหมือนภาษาไทยไปเนี่ย
ยื้อไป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 เอ๊ะ
ไปก่อน
ไป
พ่อถามว่าจะไปก่อนไอ้
นะ
ไปตกลงมันไปป่ะ
โอ้
จุได้ตังค์แล้ว
ฮะ
ขึ้นแหละ นะเอาไง